หิวแล้วอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในงาน meeting ของกลุ่ม คนรัก LS และ2จังหวะในตำนานนะครับผม
ดูกลุ่มผมนะ
อันนี้เป็น บีด R ตามสเปคบีด R มันจะต้องเป็นตูดแหลมนะ อันนี้จะเป็นบีดธรรมดา บีดธรรมดาเป็นไฟ บีด110ธรรมดาแต่ว่า นี่คือบีด110ธรรมดา นี่เป็นแดดนะครับเป็นแดดเดิมๆเลย เพราะว่าเดิมโรงงานเนี่ย
ก็ไม่เดิมนะ พวงมาลัยไม่มี
พวงมาลัยยังเดิมเขาบอก
แต่งของแต่ง
ผมว่าไม่เดิมนะมันไม่มีพวงมาลัยนะเดิมๆ
อันนี้ก็เป็น PCX นะครับ <laughs> KR ครับผม เราจะพามาชม รถ2จังหวะยุคปี 90 นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับพี่ รุ่นอะไรครับ
เอาเวทครับเดิมๆครับเดิม
นี่เป็น Honda LS นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปครับ รถ ซื้อข้าวไป
อ๋อซื้อกับข้าวนี่ทำไมไม่ใช้เว <laughs> คุณใช้ LS ทำไม
แกงไม่ร้อนครับ
<laughs>
แกงไม่ร้อนแม่บ้านด่า
เอาอันนี้เป็น Yamaha Speed นะครับผมในอดีตนี่เป็นคู่แข่งกันกับ ตัวนี้ ทำมาแข่งกัน Yamaha Speed นี่หาไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ อันนี้เป็น LS นะครับ นี่เราอยู่ในงาน meeting กลุ่ม LS นะครับก็จะเป็น LS ซะเยอะมาดู VR ท่อนัน เป็นคาบู TZ นะครับ เสื้อ VR ชุดหน้านี้น่าจะเป็น TZM ชุดเบรก TZM ครับขอโทษครับ นี่เป็น RGV นะครับ อันนี้พี่เป็นเจ้าของรถป่ะครับ RGV อ้าวสวัสดีครับพี่โน้ต <laughs> ไหนพี่รถมาป่ะเนี่ย
โน่นจอด
อ๋อ
สวยดีนะ
RGV พี่คันนี้เห็นหลายครั้งแล้วชอบเลย
เออเป็นเล่นอยู่
อืมชอบเลยพี่ มี LS นะครับ LS ก็เยอะ นี่เป็นตัวเก่าชุดสีเต็มนะครับ ผมไปดูรถพี่ดีกว่า เห็นตั้งแต่อยู่ในบ้านนะ
ดูไปเรื่อยๆอ่ะนี่
อ๋อ ตัวเก่า
ท่อไปเรียม
ท่อเหล็ก แต่จริงๆ LS มันอมตะอยู่แล้วพี่